จากเพื่อนที่เราเคยช่วยในวันที่เขาลำบากกลับกลายมาเป็นคนที่เนรคุณในวันที่เขาร่ำรวย เรื่องราวของความเนรคุณไม่ใช่แค่เรื่องในนิยายแต่เป็นคำเตือนจากผู้ใหญ่และมันสามารถเกิดขึ้นจริงได้กับทุกคนโดยเฉพาะเรื่องเงินมันสามารถเข้ามาเปลี่ยนหัวใจของคนได้นะหนุ่มและไอซ์เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยเรียนถึงแม้สองคนนี้จะมีฐานะกันต่างขั้วโดยหนุ่มเติบโตในสลัมฐานะยากจนขณะที่ไอซ์มาจากครอบครัวที่ทำธุรกิจร้านอาหารมีฐานะไม่ได้ลำบากอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มิตรภาพของทั้งสองยังแน่นแฟ้นก็คือความจริงใจและการมีน้ำใจของไอซ์ที่มีให้กับหนุ่มมาโดยตลอดเขาไม่เคยมองว่าหนุ่มมาเป็นภาระไม่เคยลังเลที่จะช่วยเหลือเพราะว่าหนุ่มอ่ะไม่ค่อยมีเขาก็เลยเลี้ยงข้าวแบ่งของใช้ให้และจะคอยอยู่ข้างๆเพื่อนคนนี้ในวันที่สอบหรือวันที่หนุ่มไม่มีแม้แต่ค่ารถเดินทางกลับบ้านพอทั้งคู่เรียนจบเศรษฐกิจแบบนี้หนุ่มก็ยังหางานทำไม่ได้ในขณะที่ไอซ์อ่ะเริ่มเข้ามาบริหารร้านอาหารของครอบครัวแล้วนะไอซ์ก็เลยถือโอกาสนี้ช่วยเพื่อนอีกครั้งเขายื่นโอกาสให้กับเพื่อนรักคนนี้เสมอมาทำงานกับฉันไหมเพื่อนมาทำงานด้วยกันนี่แหละแล้วทั้งสองก็วงโคจรมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งหนุ่มช่วยไอซ์ทำงานในร้านส่วนไอซ์ก็ดูแลหนุ่มทุกอย่างอย่างไม่ถือตัวเขาไม่เคยมองว่าเพื่อนคนนี้เป็นแค่ลูกจ้างเขายังให้เกียรติให้ความไว้ใจกับเพื่อนคนนี้เสมอแต่ในใจของหนุ่มอ่ะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วหนุ่มเห็นว่าไอซ์มีชีวิตที่ดีเขาก็เริ่มอิจฉาไอซ์อิจฉาที่เกิดมามีพร้อมอิจฉาที่ได้เป็นเจ้าของและลึกๆแล้วเขาอ่ะไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีหลังจากเลิกงานหนุ่มก็เริ่มเสี่ยงโชคบ้างเพื่อหวังว่าวันหนึ่งชีวิตเขาจะหักเหแบบคนในข่าวและวันนั้นก็มาถึงจริงๆหนุ่มถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเขาน้ำตาไหลไม่ใช่เพราะดีใจแต่เพราะเขาเชื่อว่าต่อจากนี้ไปไม่มีใครเหนือกว่าเขาได้อีกแล้วเขาลาออกจากไอซ์ทันทีเที่ยวปาร์ตี้ซื้อรถซื้อบ้านซื้อของแบรนด์เนมเต็มตู้ชีวิตที่เคยไม่มีวันนี้มีหมดทุกอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่กำลังจะหายไปจากตัวเขาก็คือความถ่อมตนและก็การที่รู้ว่าที่ผ่านมาเคยมีใครช่วยเขาไว้ในขณะที่ไอซ์ยินดีกับเพื่อนอยู่เสมอเขายังคงทำร้านอาหารเดิมแต่ครั้งนี้มันไม่ง่ายเหมือนก่อนอยู่ๆเศรษฐกิจก็ถดถอยลงคนกินน้อยลงร้านขาดทุนต่อเนื่องไอซ์กัดฟันต่อสู้จนถึงที่สุดแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะดำเนินร้านต่อไปได้ไอซ์ตัดสินใจโทรหาเพื่อนคนเดิมเขาโทรหาหนุ่มเพื่อขอยืมเงินมาฟื้นร้านหนุ่มเฮ้ยช่วยกูหน่อยได้ไหมวะขอแค่ทุนเล็กๆปรับปรุงร้านอ่ะเดี๋ยวกูคืนให้แน่นอนหนุ่มเพื่อนเก่าจากปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาโทษทีว่ะเพื่อนกูคงไม่สะดวกให้มึงยืมเงินว่ะถ้าเป็นไปได้ก็อย่ารบกวนกูเลยนะแล้วสายก็ถูกตัดไปโดยที่ไม่มีแม้แต่คำว่าสู้ๆนะหรือเป็นกำลังใจให้เพื่อนเก่าสุดท้ายไอ้ก็ต้องเซ้งร้านอาหารและครอบครัวที่เขารักเหมือนสูญเสียบางอย่างที่มากกว่าธุรกิจเขารู้ว่าสิ่งที่เขาสูญเสียมากกว่านั้นก็คือการสูญเสียเพื่อนไปตั้งแต่เพื่อนลืมตัวตอนที่เขาได้โชคใหญ่แล้วเวลาผ่านไปหนุ่มจากที่เคยมีเงินเป็นหลักล้านก็เริ่มใช้เงินอย่างไม่คิดไม่นานจากเศรษฐีกลายเป็นคนหมดตัวเขาพยายามหาเงินหางานทำอีกครั้งแต่บริษัทส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธเขาเพราะเขาไม่มีประสบการณ์ที่เป็นรูปธรรมแม้แต่งานธรรมดาธรรมดาก็ยังไม่มีใครกล้ารับส่วนไอซ์แม้จะเริ่มจากศูนย์อีกครั้งแต่ความรู้ความขยันและความรักในการทำอาหารทำให้เขาปรับตัวได้เร็วเขาเริ่มขายของออนไลน์และก็ในเวลาไม่นานเขาก็กลับมาเปิดร้านอาหารของตัวเองอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันดีกว่าเดิมหลายเท่าร้านใหม่มีการออกแบบอย่างทันสมัยอุปกรณ์ใหม่หมดอาหารทุกจานถูกปรับสูตรใหม่โดยเฉพาะข้าว ซึ่งไอซ์ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เขาเชื่อว่าหัวใจของอาหารที่ดี เริ่มจากข้าวที่ดี ไอซ์ลงพื้นที่เลือกข้าวเองกับมือ และในที่สุดก็เจอข้าวคุณภาพสูงที่ให้กลิ่นและก็รสชาติที่โดดเด่น ลูกค้าในร้านหลายคนมักจะถามว่าข้าวที่คุณไอซ์ใช้นี่คือข้าวอะไรเหรอครับ ไอซ์ก็แนะนำทุกคนไปแบบไม่หวง ใครอยากรู้ว่าเขาใช้ข้าวอะไร เขาปักพิกัดไว้ในคลิปและก็คอมเมนต์แล้วนะ ไปสั่งมากินกันได้ เขาดูแลลูกค้าดีมาก ลูกค้าประทับใจ ร้านนี้ข้าวอร่อย ลูกค้าแน่นทุกวัน และร้านก็กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้ง วันหนึ่ง ระหว่างที่ไอซ์กำลังดูแลลูกค้าในร้าน ชายร่างผอมโซ แต่มองคุ้นตาคนหนึ่ง เดินมาหยุดที่หน้าร้าน ไอซ์หยุดมองชั่วครู่แล้วก็จำได้ นั่นหนุ่มเหรอ หนุ่มเพื่อนเก่าที่ยืนอยู่ตรงหน้าเสื้อผ้ามอมแมมน้ำตาคลอ พร้อมกับคำพูดที่ฟังแล้วก็เจ็บจนเกินจะให้อภัย ไอซ์เราเป็นเพื่อนกันนะเพื่อนเดือดร้อนนะตอนเนี้ยช่วยเหลือเพื่อนหน่อยดิเอาเพื่อนกลับไปทำงานหน่อยดิไอซ์มองเพื่อนรักคนนั้นนิ่งๆก่อนจะตอบกลับไปอย่างหนักแน่นคงไม่ได้แล้วว่ะเพื่อนที่ผ่านมานายทำให้เรารู้แล้วว่านายไม่ใช่เพื่อนแท้ของเราแต่นายเป็นแค่เพื่อนกินคนที่อยู่กับเราตอนที่แค่สบายและก็หนีไปตอนที่เราลำบากเราจะไม่ขอร่วมงานกับคนเนรคุณแบบนี้อีกแล้วไอ้หันหลังกลับไปดูแลลูกค้าต่อปล่อยให้หนุ่มยืนนิ่งๆพร้อมน้ำตาไหลอาบแก้มและจากไปพร้อมกับความรู้สึกผิดที่คงติดตัวไปตลอดชีวิตบางครั้งเงินอาจจะทำให้เราหลงลืมในสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตนั่นก็คือเพื่อนแท้ที่เคยให้โอกาสเรามาตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นอย่าลืมเพื่อนแท้ที่เคยดีกับเราถ้าเขาเดือดร้อนเราก็ควรที่จะช่วยเหลือไม่ใช่ทอดทิ้งเขาใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะครับ